SAKIT BALL กับตอนที่ 11 3 แข้งระดับท็อปที่มีโอกาสย้ายกลับบ้านเก่าในปีหน้า เขย่าวงการลูกหนังกันไปแล้วนะครับกับการหวนคืนสู่ทีมเก่าของดาวดังอย่างคริสเตียโน โรนัลโดและโรเมลู ลูกากูซึ่งการย้ายกลับไปทีมเก่านั้นไม่ใช่อะไรที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆโดยเฉพาะกับนักเตะระดับโลกที่มีค่าตัวมหาศาลฉะนั้นไม่ต้องสืบเลยว่าอนาคตข้างหน้าจะต้องมีการเซ็นสัญญาแบบนี้เกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนและทั้งหมดนี้นะครับมั่นใจได้ชัวร์กับ SKIT BALL เพราะเชียร์บอลเป็นมากกว่าความสนุก เริ่มที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดกับแข้งระดับท็อปอย่างดีแคลน ไรซ์หนุ่มน้อยชาวลอนดอนคนนี้เซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกของอะคาเดมี่สิงห์บลูตั้งแต่อายุเพียงแค่7ขวบและเขาก็เป็นสาวกทีมสิงโตน้ำเงินครามแบบเต็มตัวจึงไม่แปลกที่จะตั้งความหวังเอาไว้สูงกับอนาคตของตัวเองแต่แล้วเจ้าตัวก็ต้องยอมรับชะตากรรมว่าไม่สามารถก้าวขึ้นไปแย่งตำแหน่งรุ่นพี่ทั้งหลายในทีมชุดใหญ่ได้จึงถูกปล่อยตัวให้ไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในปี 2014 ปัจจุบันเจ้าตัวมีอายุ 22 ปีซึ่งถือว่ายังเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งอยู่เลยแต่เขากลับแสดงให้คนทั้งโลกเห็นถึงความยอดเยี่ยมในฝีเท้าของเขาจนได้รับตำแหน่งกัปตันทีมขุนค้องไปครองเป็นที่เรียบร้อยแถมยังเป็นถึงหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดของลีกอังกฤษณเวลานี้อีกด้วยและยิ่งเจ้าตัวนั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 ทำให้ตอนนี้มีหลายทีมใหญ่ได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดและเชลซีแต่ดูเหมือนว่าทีมเก่าสิงโตน้ำเงินครามจะได้ตัวนักเตะคนนี้ไปครอง ไปต่อที่โรงละครแห่งความฝันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีแข้งระดับท็อปอย่างพอล ป็อกบา อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าป็อกบานั้นถือเป็นดาวรุ่งที่ถูกปลุกปั้นมาจากอะคาเดมี่ของปีศาจแดงแต่แล้วในปี 2012 เขาก็ได้ตัดสินใจปล่อยสัญญาของตัวเองให้หมดลงและเลือกย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสเพราะเชื่อว่าตัวเองคงไม่มีทางเบียดรุ่นพี่ขึ้นเป็นตัวหลักให้ทัพปีศาจแดงได้แต่หลังจากนั้นป็อกบาก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นแบบก้าวกระโดดจนกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของโลกโดยมีสุดยอดตำนานอย่างอันเดรีย ปิโลคอยเป็นพี่เลี้ยงทั้งในและนอกสนามจนเมื่อมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสยกระดับตัวเองขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์และสำเร็จเขาก็ถูกโชเซ่ มูรินโญ่ซื้อกลับมาอยู่แมนยูไนเต็ดอีกครั้งในปี 2016 โดยมีค่าตัวสูงถึง 89 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ด้วยการเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขกับสโมสรที่ตัวเองใฝ่ฝันมายาวนานถึง 5 ฤดูกาลแต่เขากลับไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังแถมยังโดนสาวกเรดเดวิลด่าเรื่องฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาจนเป็นเหตุให้มีข่าวว่าเจ้าตัวอาจกำลังมองหาโอกาสย้ายกลับไปรังเก่าไอ้ม้าลายอีกครั้งส่งท้ายกับเอเดน อาซาร์แข้งระดับท็อปของทีมราชันเรอัลมาดริดหากถามว่าใครคือหนึ่งในสุดยอดปีกซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรุกที่ดีที่สุดของโลกแน่นอนว่าต้องมีชื่อของเอเดน อาซาร์ติดโผอยู่ด้วยอย่างแน่นอนโดยเริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาค้าแข้งให้กับเชลซีเขาก็พัฒนาฝีเท้าตัวเองขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นนักเตะระดับโลกได้ตั้งแต่ที่ยังเป็นดาวรุ่ง แถมยังพาสิงห์บลูคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย จากนั้นอาซาก็พาตัวเองออกไปไล่ล่าตามความฝันในวัยเด็ก นั่นคือการไปค้าแข้งในแดนกระทิงดุให้กับทีมมหาอำนาจอย่างเรอัลมาดริดในปี 2019 ด้วยค่าตัวสูงถึง 150 ล้านปอนด์เลยทีเดียว แต่โชคชะตาก็โหดร้ายเหลือเกิน เพราะเขาได้รับบาดเจ็บหนักต่อเนื่องหลายครั้ง จนสภาพร่างกายไม่เคยฟิตสมบูรณ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว และเมื่อกายไม่พร้อม สภาพจิตใจก็แย่ตามไปด้วย จนกระทบต่อฟอร์มการเล่นมาจนถึงปัจจุบัน และหลังจากนั้นเขาก็โดนตราหน้าว่าเป็นนักเตะที่กำลังจะล้มเหลวเต็มขั้นกับทีมราชันชุดขาวทำให้มีข่าวลืออย่างหนักว่าเขาอาจจะพาตัวเองหนีกลับมาอยู่บ้านหลังเดิมที่คุ้นเคยอย่างเชลซีอีกครั้งก็เป็นได้ และนี่ก็คือ 3 แข้งระดับท็อปของโลกที่มีโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดเปิดฤดูหนาว ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และหากเพื่อนๆคนไหนอยากเชียร์บอลอย่างมั่นใจแล้วล่ะก็ อย่าลืมนึกถึงเรานะครับกับ SKIT BALL เพราะเชียร์บอลเป็นมากกว่าความสนุก วันนี้SAKIT BALL ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ